สวัสดีค่ะ วันนี้ครูปอยจะพามาฝึกอ่านสะกดคำประสมสระแอะ สระแอะเป็นสระเสียงสั้น มีสระแอนำหน้าพยัญชนะต้น และมีสระอะตามหลังพยัญชนะต้นค่ะ ดังตัวอย่างที่เห็นตรงนี้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอแอะ แกะ จอแอะ แจะ ดอแอะ แดะ ตอแอะ แตะ บอแอะ แบะ ปอแอะ แปะ อแอะ แอะ ขอแอะ แขะ ฉอแอะ แฉะ ผอแอะ แผะ ฝอแอะ แฝะ หอแอะ แหะ สอแอะ แสะ คอแอะ แคะ งอแอะ แงะ ชอแอะ แชะ ซอแอะ แซะ ทอแอะ แทะ นอแอะ แนะ พอแอะ แพะ ฟอแอะ แฟะ มอแอะ แมะ ยอแอะ แยะ รอแอะ แระ ลอแอะ และ วอแอะ แวะ มออีมี กอแอะ แกะ มีแกะ แกะมีขนสีขาว มักจะนำขนแกะไปทำเป็นเครื่องนุ่งห่ม มออีมี พอแอะแพะ มีแพะ แพะเป็นสัตว์สี่เท้า รูปร่างคล้ายม้า มีเขา หน้าแหลม และมีขนยาวที่คาง ตอแอะแตะ มออือมือ แตะมือ เก่งมากค่ะ วันนี้อ่านสระแอะเสร็จแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนอ่านสระอื่นๆด้วยนะคะ วันนี้ครูปอยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ครูปอยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูปอยต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ